สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะได้กำหนดแผนยกระดับคุณภาพการศึกษาเร่งเพิ่มคะแนนสอบโอเน็ตในทุกระดับชั้นโดยจะทำข้อสอบพรีโอเน็ตให้นักเรียนได้ทดลองทำก่อนสอบจริงค่ะ นายกมลรอดคล้ายเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เปิดเผยหลังการประชุมผู้บริหารระดับสูงสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐถึงวันจัดสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าจะทำการทดสอบในระดับประถมศึกษาปีที่ หก วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก วันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้สพฐ.กำหนดแผนยกระดับคุณภาพการศึกษาเร่งเพิ่มคะแนนสอบโอเน็ตในทุกระดับชั้นหรือรักษาระดับให้คงที่โดยได้จัดทำข้อสอบพรีโอเน็ตเพื่อให้นักเรียนได้ทดลองทำก่อนสอบจริงพร้อมทางให้โรงเรียนนำผลการสอบพรีโอเน็ตมาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางเพิ่มคะแนนสอบ นอกจากนี้ยังเตรียมแบ่งกลุ่มเขตพื้นที่การศึกษาตามผลคะแนนโอเน็ตสูงและต่ำออกจากกันให้ชัดเจนเพื่อให้กลุ่มเขตพื้นที่การศึกษาที่มีคะแนนสูงช่วยกันวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นรูปธรรม